เอาใครวางเมื่อกี้นี่ ฮะใครวางระเบิดเอาไปเผยหน่อยดิมันมีไหม หลุมไหนเมื่อกี้นี่ไม่เชื่อเอาจับดู ใช้เสียมเป็นไหมเนี่ยเสียมหรือจอบหรืออะไรเขาเรียกคนกรุงเทพเรียกอะไร ใช้เสียมไหมครับ คนกรุงเทพเขาเรียกกั้ว เอาถูกต้องเอาปรบมือให้นะครับ อ้าวอีกสักที่ไหม ขยับลงมาอีกสักที่ไหม อ่ะฟังอีกที่เนาะรอบเดียวผู้ชมไม่มั่นใจเมโซไปซ่อนก่อน อีกทีนึง อ่ะขยับมาใกล้กว่าเดิมอีก นะ อีกทีหนึ่งเพื่ออ้าวอาสาสมัครผู้ก่อความไม่สงบภาคใต้ยกมือ นะ อาฝ่ายหญิงบ้างทีนี้เห็นแล้วไปกางเต็นท์กับเขา <laughs> ไปกางเต็นท์กับเขาอยู่ใช่ไหมนี่เขาให้หญิงและคนชราไปอยู่หน้าเต็นท์ใช่ไหม ผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็ไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ เหมือนพวกเรานี่แหละ <laughs> วันนี้ก็มาโชว์นะครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับเราจะขยับพื้นที่เพราะว่าเนื่องจากว่า สารที่เป็น สารตั้งต้นในการทำระเบิดมันจะยังคงติดอยู่ที่เดิมครับ แม้ว่าเราจะ เอาออกไปแล้วสุนัขก็ยังรู้ว่ามีจุดเดิมอยู่เราก็เคลื่อนย้ายมันมานะครับเพื่อให้เกิด ความเชื่อมั่นว่าตัวละล้านกว่าไม่ใช่แค่ราคาคุย บอกรังสิตเขาบอกM150จะเพิ่งรื้อเวทีเราจะไปแสดงต่อ <laughs> ถ้าได้แล้วเอาปรบมือให้กำลังใจไม่โซยครับสักที ขอบคุณครับเมโดทำไงขอบคุณทำไงลูก ควบสองทีขอบคุณต่างคนก็ต่างควบกันพ่อกับลูก ไม่เป็นไรครับไปรับเอามาแต่วันแต่ออกตั้งแต่ต่างประเทศทำงานมาด้วยกันตัวเรียกลูกพ่อเรียกลูกแล้วแต่แม่ไม่รู้ไปไหนทิศทางเราเหมือนเดิมพร้อม มีนะลูกเอ้ยลองของครั้งสุดท้ายไม่รู้มันจะเหนื่อยแล้วครับเพราะขี่รถแอร์มาคนนั่งหลังกระบะ กลับไปเข้าห้องแอร์เหมือนเดิมครับสตาร์ทเครื่องรอแล้วเพราะเขาเหนื่อยง่ายมาต่างประเทศนะครับ พร้อมนี่ก็พวกรางวัล ชอบอยู่อย่างเดียวคือครีมกวนอิม ลงหา ลงไปไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แสดงว่าผู้ก่อความไม่สงบเมื่อกี้วางเนียนมาก ไม่มีโอ้โหแจ๋วจริงๆ เอาใหม่ ไม่มีเลย ต้องสองครั้งสองครั้งเพื่อความแน่ใจ นี่เธอเอ้ยน้ำมันไม่มีกระบาลนะลูกเอ้ย โอ้โหแกล้งดึงราคาเหมือนนักมวยแล้วปรบมือให้หน่อย ดึงราคาเหมือนมวยช่องเจ็ดสีเลย ยกสองค่อยเอายกแรกไม่เอา ใครวางใครวาง มาดูนะผู้ก่อความไม่สงบ <laughs> วางระเบิดแล้วเรียบร้อย ต่อไปจะให้กู้ระเบิดเองนะทีนี้นะ มีเกมอยู่ข้างหลัง เอาปรบมือให้น้องนะครับ ต่อไปเป็นการแจกรางวัล